ครับก็สวัสดีอาจารย์ที่เคารพด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่อง โดรนการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อนวัตกรรมการเกษตรที่ สนใจนะครับ ก็จะมารู้จักกับโดรนก่อนเลยนะครับ โดรนนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่า ยู เอ วี นะครับ หรือว่า Unmanned Aerial Machine นะครับ ถูกใช้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ เช่นการถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ใช้ในการเกษตร และก็ใช้ในการขนส่งนะครับ ซึ่ง ทาง Google และก็ Amazon นะครับ มีการกำลังพัฒนานะครับ เพื่ออนาคตสามารถทำให้คนใช้ได้นะครับ โดยคนส่วนใหญ่ครับนิยมใช้โดรนในการถ่ายภาพนะครับ ซึ่งให้มุมมองที่แปลกตาไม่ซ้ำใครนะครับ ซึ่งปัจจุบันรายการโทรทัศน์ ละคร ภาพยนตร์และ นิยมใช้โดรนในการถ่ายทำนะครับ เพื่อให้ได้มุมมองที่สวยงามนะครับ โดยอันนี้ก็จะเป็นภาพของโดรนที่ใช้ในการถ่ายภาพนะครับ และฝั่งนี้ก็จะเป็นภาพของโดรนทางการเกษตรนะครับ โดยประเภทของโดรนนะครับก็จะมี สาม ประเภทนะครับ ก็คือ Multirotor ยู เอ วี เอส Fixed Wing Drones แล้วก็ Hybrid Model นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูประเภทแรกก่อนนะครับ โดยประเภทแรกนะครับ ก็จะเป็นโดรนที่ใช้งานทั่วไป เนื่องจากมีความคล่องแคล่วสะดวก ไม่ต้องใช้รันเวย์ในการขึ้นและก็ลงจอดนะครับ ประเภทที่สองครับ Fixed Wing Drone นะครับ เป็นโดรนที่มีความเร็วสูงกว่าประเภทที่แล้วนะครับ สามารถบินได้นานกว่า เหมาะกับการสำรวจพื้นที่กว้าง แต่ก็จำเป็นต้องมีรันเวย์ในการบินขึ้นและก็ลงจอดนะครับ ประเภทที่สามนะครับ Hybrid Model นะครับ เป็นประเภทที่พบได้ยาก มีความเร็วในการบิน และก็มีระยะการบินที่สูงกว่า สอง แบบแรกครับ และก็ไม่ต้องใช้รันเวย์ในการขึ้นบินและก็ลงจอดนะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้โดรนสำหรับการเกษตรนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ การทำการเกษตรของไทยนะครับ ก็มีการพัฒนาไปอย่างมาก เทคโนโลยีนะครับเป็นบทบาทเข้ามาในทุกกระบวนการเลยนะครับ ตั้งแต่การผลิต การใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรระบบอัตโนมัติ กระบวนการต่างๆ จนถึงการหาตลาดนะครับ โดยใช้ช่องทางการออนไลน์นะครับ เพื่อให้เกษตรกรนะครับ สามารถขายผลผลิตกับผู้บริโภคได้โดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ โดยเทคโนโลยีสามารถเข้ามาช่วยลดต้นทุน และก็เพิ่มผลผลิตให้กับการเกษตรได้นะครับ ซึ่งโดรนก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีนะครับ ที่ช่วยในการประหยัดเวลาในการทำงานของเรานะครับ ซึ่งโดรนการเกษตรก็มี สาม แบบนะครับ ก็คือโดรนหว่านปุ๋ยพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในนาข้าวนะครับ โดรนสำหรับการรดน้ำ การให้ฮอร์โมน โดรนสำหรับการถ่ายภาพวิเคราะห์ตรวจโรคพืชนะครับ ก็ไปดูประเภทที่หนึ่งกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ โดรนสำหรับการหว่านปุ๋ยพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในนาข้าวนะครับ โดยปกตินะครับ การหว่านปุ๋ย แล้วก็ การใส่สารนะครับ ต้องใช้แรงงานคนนะครับ ซึ่ง กว่าจะใช้ กว่าจะฉีดให้ ทั่วนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงครับ ต่อพื้นที่ สิบ ไร่เลยนะครับ โดยมีค่าจ้างของแรงงานนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทต่อไร่นะครับ ซึ่งอาจมีการเหยียบย่ำลงไปในแปลงนาข้าวนะครับ ทำให้ พืชผลได้รับความเสียหายนะครับ และอีกทั้งยังมีความเสี่ยงในการเกิดอันตรายจากการฟุ้งกระจายของสารเคมีนะครับ ต่อแรงงานที่เป็นผู้พ่นยานะครับ ซึ่งเกิดอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์ได้นะครับ หาก ไม่ระวังนะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยการใช้โดรนนะครับ ในการฉีดพ่นยาและก็หว่านปุ๋ยนะครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่นะครับ ในการใช้โดรน แต่ก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีกว่าการใช้แรงงานคนนะครับ โดยสามารถลดระยะเวลาการทำงานได้ แล้วก็ พื้นที่ปลูกข้าว สิบ ไร่นะครับ ใช้เวลาพ่นปุ๋ย แล้วก็พ่นยาเพียง สิบ นาทีนะครับ แล้วก็แรงงานคนที่ใช้ในการควบคุมนะครับ ก็มีเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้น โดยข้อดีนะครับของการใช้โดรนก็คือ สามารถลดระยะเวลาการทำงานได้ ลดแรงงานได้ แล้วก็ สามารถ พ่นได้อย่างทั่วถึงนะครับ แล้วก็ ไม่ทำให้พืชผลการเกษตรเกิดความเสียหายนะครับ มีความคุ้มในระยะยาวนะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานคนได้ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือมีการใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงครับ เมื่อเทียบกับการใช้แรงงาน แล้วก็ระบบมีความยากในการเรียนรู้ ในการใช้นะครับ แบตเตอรี่มีราคาแพง แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาอุปกรณ์ขัดข้อง แบตเตอรี่เสื่อม หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ เช่นการบินชนต้นไม้ทำให้เครื่องตกนะครับ ก็สร้างความเสียหายกับตัวโดรนได้นะครับ และอีกทั้งต้องเติมน้ำยาอย่างบ่อยครั้งนะครับ เพราะว่าโดรน ในการบินหนึ่งครั้งครับ โดรนไม่สามารถบรรทุกน้ำยาได้มากนะครับ และก็ต้องมีการรักษาดูแลรักษาเครื่องตลอดนะครับ เช่นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ประเภทที่สองนะครับ โดรนสำหรับการรดน้ำนะครับ แล้วก็การให้ฮอร์โมน โดยการให้ฮอร์โมนพืชก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ โดย จะให้ในช่วงเวลาที่ ปากใบของพืชเปิดนะครับ ก็คือเวลาไม่เกินเจ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็หากเกษตรกรมีพื้นที่หลายไร่ครับ ก็ต้องใช้แรงงานจำนวนมากเช่นกันนะครับ ในการรดน้ำให้ฮอร์โมนนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ทันเวลานะครับ โดยเราสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวโดยการใช้โดรนนะครับ ซึ่งก็จะประหยัดแรงงานคน และก็ยังลดการเหยียบย่ำ พื้นที่ในแปลงนา ลดความเสียหายในแปลงนาด้วยนะครับ โดยโดรนหนึ่งลำนะครับ สามารถฉีดพ่นพืชตระกูลไร่เช่นข้าวมันสำปะหลังได้จำนวน ร้อยถึงสองร้อย ไร่ต่อวันนะครับ โดยใช้คนเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คนในการควบคุมทันนะครับ โดยเทียบกับแรงงานนี่ใช้ถึง สิบถึงยี่สิบ คนเลยนะครับ ประเภทที่สามครับ ก็เป็นโดรนในการถ่ายภาพวิเคราะห์และก็ตรวจโรคพืชนะครับ โดยเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับ สามารถช่วยให้เกษตรกรดูแลรักษาโรคพืชได้อย่างตรงจุดนะครับ โดยการนำโดรนมาติดระบบเซ็นเซอร์ และก็กล้อง สำหรับการถ่ายภาพทางอากาศนะครับ ใช้ระบบ จี พี เอส ในการหาพิกัดต่างๆ และก็การตรวจสอบภาพพื้นที่เพาะปลูกในมุมสูง เพื่อวิเคราะห์ปัญหา ในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ซึ่งเราจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างทั่วถึงนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ